ไปในวรรคที่ 5 นี่คือ จุนทสูตรนะครับ จูณทสูตร หรือว่าจุนทสูตร ในวรรคที่ 5 ในข้อ 162 เพิ่นบอกว่า ในวรรคนี้เพิ่นบอกว่า ในสูตรนี้เพิ่นบอกว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วจั่งซี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในมัลลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จถึงเมืองปาวา ได้ยินว่าในที่นั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ อัมพวันของนายจุนทกัมมารบุตร ใกล้เมืองปาวา นายจุนทกัมมารบุตรเนี่ยได้สดับข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในมัลลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จมาถึงเมืองปาวาแล้ว ประทับอยู่ ณ อัมพวันของเฮา ใกล้เมืองปาวาลำดับนั้นแล นายจุนทกัมมารบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคชี้แจงให้นายจุนทกัมมารบุตรเนี่ยเห็นแจ้ง ได้ให้สมาทาน ให้อาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมิกถา ลำดับนั้นแล นายจุนทกัมมารบุตรเนี่ย อันพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นแจ้ง ให้สมาทานอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทรงรับภัตของข้าพระองค์เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์โดยดุษณียภาพ ลำดับนั้นแล นายจุนทกัมมารบุตรทราบว่า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว ลุกจากอาสนะถวายบังคมกระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้งนั้นเมื่อล่วงราตรีนั้น นายจุนทกัมมารบุตรสั่งให้ตกแต่งขาทนียโภชนียาหารอันประณีต และเนื้อสุกรอ่อนอันมากในนิเวศของตน แล้วได้ให้กราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถึงเวลาแล้ว ภัตสำเร็จแล้ว ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังนิเวศของนายจุนทกัมมารบุตร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์และประทับนั่งอยู่เหนืออาสนะที่เขาปูลาดถวาย ครั้นแล้วได้ตรัสกับนายจุนทกัมมารบุตรว่า ดูก่อนจุนทะ เนื้อสุกรอันใดท่านได้ตกแต่งไว้ ท่านจงอังคาสเฮาด้วยเนื้อสุกรอ่อนนั้น ส่วนขาทนียโภชนียาหารอื่นใดท่านได้ตกแต่งไว้ ท่านจงอังคาสภิกษุสงฆ์ด้วยขาทนียโภชนียาหารนั้นเถิด นายจุนทกรรมมรบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว อังคาสพระผู้มีพระภาคด้วยเนื้อสุกรอ่อนที่ได้ตกแต่งไว้ และก็อังคาสพระภิกษุสงฆ์ด้วยขาทนียโภชนียาหารอย่างอื่นที่ได้ตกแต่งไว้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับนายจุนทกรรมมรบุตรว่า ดูกราจุนทะ ท่านจงฝังเนื้อสุกรที่เหลืออยู่นั่นเสียในบ่อ เฮาบ่เห็นบุคคลผู้บริโภคเนื้อสุกรอ่อนนั่นแล้ว พึงให้ย่อยไปโดยชอบ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ นอกจากตถาคต นายจุนทกรรมมรบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ฝังเนื้อสุกรอ่อนที่ยังเหลือเสียในบ่อแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงนายจุนทกรรมมรบุตรเห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมีกถา เสด็จออกจากอาสนะแล้วก็หลีกไป ครั้งนั้นแล เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงเสวยภัตของนายจุนทกรรมมรบุตรแล้ว เกิดอาพาธกล้า เวทนากล้า มีการลงพระโลหิต ใกล้ต่อนิพพาน ได้ยินว่า สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงอดกลั้น บ่ทุรนทุราย ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า มาเถิดอานนท์ เฮาสิไปเมืองกุสินารา ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาว่าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นนักปราชญ์เสวยภัตตาหารของนายจุนทกรรมมรบุตรแล้ว อาพาธกล้าใกล้ต่อนิพพาน เกิดพยาธิกล้าขึ้นแก่พระศาสดาผู้เสวยเนื้อสุกรอ่อน พระผู้มีพระภาคทรงถ่ายพระโลหิตอยู่ได้ตรัสว่า เฮาสิไปนครกุสินารา ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงแวะออกจากทางแล้วเสด็จเข้าไปยังโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ครั้นแล้วตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เร็วเถิด เธอจงปูลาดผ้าสังฆาฏิสี่ชั้นแก่เฮา เฮาเหน็ดเหนื่อยนัก สินั่ง ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ปูลาดผ้าสังฆาฏิสี่ชั้นถวาย พระผู้มีพระภาคประทับนั่งเหนืออาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูถวาย ครั้นแล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เร็วเถิด เธอจงไปนำน้ำดื่มมาให้เฮา เฮากระหาย สิดื่มน้ำ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสจั่งซั้นแล้ว ท่านพระอานนท์ก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้เกวียนประมาณ 500 เล่มผ่านไปแล้วนั้น ถืกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวหน่อยหนึ่ง ไหลไปอยู่แม่น้ำกุตตานทีนี่มีน้ำใสจืดเย็นสนิท มีท่าราบเรียบ ควรลื่นลมอยู่บ่ไกลนัก พระผู้มีพระภาคจักเสวยน้ำและจักสรงน้ำชำระพระกายให้เย็นในแม่น้ำกุตตานทีนี้ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคก็ตรัสกับพระท่านอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เร็วเถิด เธอจงไปนำน้ำดื่มมาให้เฮา เฮากระหาย สิกินน้ำ สิดื่มน้ำ ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ถือบาตรเข้าไปยังแม่น้ำนั้น <coughs> ครั้งนั้นแล แม่น้ำนั้นถืกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวหน่อยหนึ่งไหลไปอยู่ เมื่อท่านพระอานนท์ย่างเข้าไปใกล้ ใสแจ๋วบ่ขุ่นมัว ไหลไปอยู่ลำดับนั้น ท่านพระอานนท์ดำริว่า ท่านผู้เจริญ น่าอัศจรรย์หนอ ท่านผู้เจริญ บ่เคยมีมาแล้วหนอ ความที่พระตถาคตทรงมีฤทธิ์มีอานุภาพมาก แม่น้ำนี้แล ถืกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวหน่อยหนึ่งไหลไปอยู่ เมื่อเฮาเดินไปเข้าไปใกล้ ใสแจ๋วบ่ขุ่นมัวไหลไปอยู่ ท่านพระอานนท์เอาบาตรตักน้ำแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บ่เคยมีมาแล้ว ความที่พระตถาคตทรงมีฤทธิ์มีอานุภาพมาก แม่น้ำนี้แล ถืกล้อเกวียนบดแล้ว ขุ่นมัวหน่อยหนึ่งไหลไปอยู่ เมื่อข้าพระองค์เดินเข้าไปใกล้ ใสแจ๋วบ่ขุ่นมัวไหลไปอยู่ ขอพระผู้มีพระภาคเสวยน้ำเถิด ขอพระสุคตเสวยน้ำเถิด ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคได้เสวยน้ำ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จเข้าไปยังแม่น้ำกุตตานที ครั้นแล้วเสด็จลงแม่น้ำกุตตานที ทรงสรงและเสวยเสร็จแล้ว เสด็จขึ้นแล้ว เสด็จเข้าไปยังอัมพวัน ครั้นแล้วตรัสเรียกท่านพระจุนทกะว่า ดูก่อนจุนทกะ เธอจงปูลาดสังฆาฏิสี่ชั้นแก่เฮาเถิด เฮาเหน็ดเหนื่อยสินอน ท่านพระจุนทกะทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว ปูลาดสังฆาฏิสี่ชั้นถวาย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสำเร็จสีหไสยาโดยพระปรัศว์เบื้องขวา ซ้อนพระบาทเหลื่อมพระบาท ทรงมีพระสติสัมปชัญญะมนสิการอุฏฐานสัญญา ส่วนท่านพระจุนทกะนั่งอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ณ ที่สำเร็จสีหไสยานั่นเอง ครั้นต่อมา หรือว่าการต่อมา พระธรรมสังคาหกาจารย์เนี่ย ได้รจนาคาถาเหล่านี้ไว้ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังแม่น้ำกุตานที แม่น้ำใสแจ๋วจืดสนิท เสด็จลงไปแล้ว พระตถาคตผู้ศาสดาบ่มีบุคคลเปรียบในโลกนี้ พระวรกาย หรือว่าพระกายเหน็ดเหนื่อยหนักแล้ว ทรงสรงและเสวยแล้วเสด็จขึ้น พระศาสดาผู้อันโลกพร้อมทั้งเทวโลกห้อมล้อมแล้วในท่ามกลางแห่งหมู่ภิกษุ พระผู้มีพระภาคผู้ศาสดาผู้แสวงหาคุณอันใหญ่เป็นไปแล้วในพระธรรมนี้ เสด็จถึงอัมพวันแล้ว ตรัสเรียกภิกษุชื่อจุนทกะว่า เธอจงปูลาดสังฆาฏิสี่ชั้นแก่เฮาเถิด เฮาจักนอน ท่านพระจุนทกะนั้น อันพระผู้มีพระภาคผู้มีพระองค์ทรงอบรมแล้ว ทรงตักเตือนแล้ว รีบปูลาดสังฆาฏิสี่ชั้นทีเดียว พระศาสดามีพระกายเหน็ดเหนื่อยหนัก ทรงบรรทมแล้ว ฝ่ายพระจุนทกะก็ได้นั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ ณ ที่นั้น นี่คือ เอา 10 นาทีก่อนเนาะ ไปข้อที่ 108 ต่อนะครับ 10 นาที ขอเจริญพร